การร้อยไหมฟิลเลอร์หรือว่าโบท็อกทำพร้อมกันได้ไหมอะหมอ สวัสดีครับผมหมอบอลนะครับ วันนี้พบกับผม Dr. Talk เป็น EP ที่ 51 นะครับ คนตั้งคำถามขึ้นมาเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการทำหัตถการหลาย ๆ อย่างรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นการร้อยไหมฟิลเลอร์หรือว่าโบท็อกมันสามารถที่จะทำพร้อมกันได้ไหมอะหมอ วันนี้ผมตอบเลยนะครับว่ามันสามารถทำพร้อมกันได้ ยิ่งสมมุติว่าถ้าเราเป็นคนขี้กลัว เรากลัวเจ็บอะเราอยากทำแค่ครั้งเดียวอะเราจะทำได้ไหม มันทำได้นะครับ แล้วก็การทำหัตถการบางอย่างสามารถที่จะลดปริมาณของบางอย่างลงได้ คนไข้ของผมเนี่ยเวลาเข้ามาปรึกษาเรื่องของการปรับรูปหน้าเนี่ยนะครับมีความต้องการที่จะต้องใช้หลายหัตถการร่วมกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราอายุเยอะแล้วเนี่ยมีปัญหาที่เยอะขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้เพียงแค่ 1 2 หัตถการเท่านั้น แต่บางทีจะต้องเป็น 1 2 3 และ 4 นะครับถึง 4 หัตถการด้วยกัน ผมมองว่าถ้าเกิดเราแบบไม่มีเวลามี budget เพียงพอ แล้วก็อยากทำครั้งเดียว ผมว่ามันเหมาะสมที่จะทำในครั้งเดียวกันไปเลยนะครับ สมมุติว่าไหมร้อยก่อน พอร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาโปรแกรมฟิลเลอร์ช่วยส่งเสริมการยกให้กับไหม และทำให้ไหมอยู่ได้นานขึ้น แล้วทำให้การเห็นผลลัพธ์เนี่ยดีขึ้น อันที่ 3 โปรแกรมโบท็อกริ้วรอยเยอะ เราก็ต้องใช้โปรแกรมโบท็อกเข้ามาฉีดลดเลือนริ้วรอย หลังจากนั้นเนี่ยอยากได้หน้า glow หน้าฉ่ำวาวด้วยนะครับ ก็ต้องฉีดพวกตัวกระตุ้นที่ทำให้หน้าใสหรือว่าโปรแกรมฟิลเลอร์งานผิวเข้าไปด้วย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย longevity คือ happiness นะครับ คือ happiness ในที่นี้คือจะต้องไม่ hardcore กับตัวเองอ่ะคือต้องไม่ลำบากตัวเองด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเรามีbudget เพียงพอทำไปเลยครับ มันไม่ได้มีผลเสียใด ๆ นะครับ ซึ่งผมเนี่ยซึ่งเป็นหมอเนี่ยก็จะพิจารณาว่าอันไหนสมควรก่อน อันไหนสมควรทีหลัง แต่ถ้าเกิดเรามีbudget ที่จำกัดเราก็จะเป็นลำดับขั้นละนะครับ1 2 3 4 และมี planning ต่อไปสำหรับใครที่เกิดมีปัญหาแบบอยากจะปรับรูปหน้า อยากจะเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองเนี่ยก็ลองส่งรูปหน้านะครับ เข้ามาให้ประเมินดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามไปทาง inbox ได้เลยครับ